สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคนสบายดียามแลงเด้อพี่น้อง พระอาทิตย์ก็ตกดินมื้อนี้ มื้อนี้แม่น้อยสิพา เด็กๆเข้าครัวเด้อพี่น้องไปเบิ่งบ่แม่นเข้าครัวอนามัยมาอันพาเด็กๆอนามัยเรือนเด้อพี่น้องไปเบิ่งเลย พากันอันแกะพัดลมล้างพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
สบายดีจ้าพี่น้อง พัดลมพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เป็นเลยนะเบิ่งนั่น นี่
<laughs> ฝุ่นเต็มเลยเนาะ
ขี้ฝุ่นทางนี้กับเบิ่งก็ ขี้ฝุ่นนี่เอาก็อยาก อันนี้ก็ของจีนของจีนมีของไทยอันเดียวเนี่ยจ้ะพี่น้อง
ขนาดว่าอยากได้ของไทยอยู่ในโทรศัพท์
เลยจังซื้อลูกบ่เลยจังซื้อของไทยเอา
มันบ่เย็นพี่น้องเลย
อากาศมันร้อนแห้งหลายเลยมันบ่เย็นคันเฮาบ่ล้างขี้ฝุ่นพี่ เบิ่งก็พี่น้อง เต็มเลย
แกะได้บ่น้องทอง
ได้บ่น้องทอง เออเห็นอันนี้อันนี้ทางงานของทอง เด้ เด้ นี่เห็นบ่นะ
พัดลมนี่แห้งกว่าหมูพี่น้องเอ้ย ฮาตาลิบ่นี่แม่บ่แม่นเนาะรุ่นหยังนี่แม่น้อย
เอ้ย อันนี้ อันนี้ ฮาตาลิอันนี้เด้ฮะ
อ๋อฮาตาลินะ
มั่งออกน้องทองได้บ่ สิออกไปล้างเมิดพี่น้องเอ้ยอนามัยพัดลมแล้วแล้วก็สิปัดขวดเดินนี่นำแน่ เบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องแน่เรียบร้อยอันนี้เฮา
โอ้โห
อ่ะมันจะออกทางนี้เลยไม่น้อย
อันนี้เฮาบ่ล้างได้อันนี้เฮาเสร็จเอา ได้ ก็ให้มันออกได้นี่แหละก็ยามันจะนำก็ออกเด้เด้
หาเอาใส่อันนี้
ยามันล้างอันนี้เอาไว้ก็ได้ หันนี่นี่ก็สิบอกจะหมุนนี่ อ่ะหมุนออกบ่ได้ นี่นี่นี่เอาหมุนออก เออ สอนนมทอง หมุนออก
อ่า
ดึงออกอันนี้ค่ะ
ดึงอันนี้หมุนออก หมุนหมุน
หมุนบ่ บ่หมุนมันบ่ได้ออกเลยนัด
น้องนัดละหมุนได้ไหมน้อยหมุนให้มันถึกหลอกมัน
หมุนบ่ เออนั่นนั่นไหนเนาะ
ไม้ออกหมุนข้างนี้
ฮะ
หมุนข้างนี้เออบ่แม่นข้างนั้นเออ
มันสิไปออกลูกมันหมุนมันก็ปิ่นแล้วในเย็นเลยเนี่ย
<laughs> บ่ได้บ่
เดี๋ยวจะเอาออกเดี๋ยวจะเอาออกได้อยู่ดอก
มันงัดแกะสอนมาหน่อย
อืม อืมบ่ออกพี่น้อง
แหนเลยวะ
โน
เออพวกพี่น้อง เออไอ้น่าจะเห็นนี่
บ่ได้เอื้อย
ได้อยู่ เดี๋ยวเห็ดให้เบิ่ง
มันเข่าแล้ว
กึ่งกึ่ง
น้องนัดเฮ็ดช่วยกันนะ
ตัวนี้ออกบ่ได้
ทูดออกมาแล้วได้ลูกเออเฮ็ดนั่นแหละเออ
มันแข็งแน่นอน เนี่ยคือเดี๋ยวมาไม่น้อยนี่
แม่น เล็บเจ้าสิหักมันสิเจ็บนะลูกได้แล้วบ่มาแม่สิเป็นคนเฮ็ดแม่ว่ะ
อืม
ได้แล้ว
ได้
ถ้าจงเล็บยาวเฮ็ดหยังแม่บอกว่าอย่าจงเล็บยาวเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
โอ้เกี่ยวยังกับหลีกทางนะ
มาแม่สิเป็นคนเฮ็ดเองเจ้าฮะ ออกบ่ทองได้อยู่บ่
บ่ได้
คำนะได้นี่เขียวเฮ็ดได้นี่เฮาฮะ
บ่ได้จ้ะ น้อยเป็นคนล่างเนาะ ทำงานเห็นยังไง
เสร็จเด้เสร็จออกเลยจุ่มน้ำ มันตายให้มันเหี่ยนี่ได้เลย น้ำสันไลไปจุ่มลายแล้วไปจุ่มน้ำมันนั่น อีกแหละลูก
น้ำหน่อยเนาะ
อืมล้างน้ำที่เก่อนเสร็จเสร็จนี่ให้ เหี่ยให้ถึง น้ำลายเด้อ ไอ้มันที่อะไรมันสอบได้ถึงน้ำลาย บีบน้ำออกรถเอออย่าไปบีบใกล้โอ่งลาย อ่าต้องสีฝุ่นเบิ่งก่อนเนี่ย อืม ฝุ่นแท้ขี้ฝุ่นว่า
โอ้โหเนาะ
โอ้ สีเหลืองใช่ป่ะ สีเหลืองเอาเลย เอาเนี่ยเอาแล้วพี่น้องเลยมันง่าย มันเกาะอันนี้
ไม่ไม่เอี่ยมเอี่ยมมากแล้วตอนเนาะ
ล่างทำไมเสร็จเออนั่นแหละ อย่าบีบน้ำเข้าไปไรได้
เขาบ่มีหน้า
บอกเออบอกหลายเตือนบีบน้ำไปมันสดไปเออ เฮ็ดให้แม่ฮะ อากาศแห้งห้อนแห้งขี้ฝุ่นพี่น้องแล้วมันดูดฝุ่นมา โบล่างผัดมีแต่ขี้ฝุ่น ย่านเป็น ปอดห้องปอดแห้งแค่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ที่อันนี้ก็โต๊ะโต๊ะฝุ่นแม่บอกน้องนัดฝุ่นขี้ฝุ่นนะ
คืบหนึ่ง
หลายเดือนอันนี้เขาบริล่างนะ มันอย่างนั้นเนาะ แม่ไว้ก่อนนะลูก เอา
แล้ว
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาทางสิไป
เราจะไปปัด
ปัดไปกวาดอยู่เออ
กด เนาะ
ยังสิไป จูดขี้เหงื่อปัดปัดหญ้าปัดยุงใช่
ทางแม่น้อยเพิ่นก็ล้างพัดลมเด้อพี่น้องบัดนี้เราก็สิไปปัดขี้เหงื่อ เราก็เสร็จเรียบร้อยเลยอันห่างพัดลมกันเนาะ
แล้วก็สิไล่ แม่น
มาพี่น้องสบายดีอีกรอบจ้าอันนี้ทำเป็นมาค่ะเด้อพี่น้องมันเมียนเรียบร้อยแล้ว
ท้องมาพัดมาก่อนเออเออเออนั่นแหละท้อง มัน ปวดแล้วก็อนาฮุบใส่กระตาไปประตูลูกเออ
ที่จริงนะอันนั้น เรียบร้อยเบิดเลยพี่น้องเอ้ยแต่มาค่ะน้องท้องคนที่ไม่ได้น้องท้อง ทุกคนเต็มใจ ค่ะพี่น้องเนาะ อย่าที่ว่าพ่อกวดขยะค่ะมันแห้งมันจึงเก็บไปจูด
ปวดรถมันแห้งแหละ
มันแห้งเลย
แห้งแล้วบอก
ยกอันนั้นออกแม่นะฮะ อันโค้งนะหามออกเด้อลูกเด้อ เอาหามมันไปปลูก
ถามไปถิ่มบ่
บอกหามมันไปรังแก้หัวปลูกบอลหามไปไปอยู่หมองแก้หัวงาน
ไป
นี่แก้หมอทางออกอัน บังคนเลยเอาบังคนเลย
เสร็จแล้ว
อะไรนะ
ในแก้กับประตูหัวเลยนะ หามไปท้องเออ ไปลูก
ถามไปเลยนะ ที่นี่แทน
นี่นี่นี่นั่นมัน มันทำไม่ได้ นั่นเราบอกว่าทำไม มันได้พวกนี้ปะ
มองนี้แหละ
ยกมาพี่น้าในหมองแกหัวในหมอง
พูดแย่ฝุ่นบอกแล้วมานี่มาหาม
นะเออนั่นแหละหมองน้องท้องยืนอยู่แหละลูก มอง
คุณเจ้ามาหามน้ำข่อยพี่
ตานางมองตานางเออนั่นแหละคนจะบอกเข้าได้
เออนี่
เออนั่นแหละเออนัดนี่แหละห่านได้นั่นแหละ คนเข้าก็ยากมันได้บังเด้ ปัดโลดไปนี่ปัดปัดขวดแล้วก็ฮุบสกตาหามไปเทนอันเผาเลยโลด อันนี้ลูกไล่ลงแบบนี้ ไล่แล้วก็เสร็จแบบนี้
มากระซ่าพี่น้องเลย ใส่กระต่ายเรียบร้อยเลยเนาะน้องท้องเนาะ นั่งไง
โดย
พี่น้องบ่ได้ยินนำได้
ก็ไปเออ เอา เอา
เขาขี่อ่ะไปถิ่มเลยพี่น้อง ถึงกล่องอะพี่น้องมือค่ะ มามา เรียบร้อย น้องๆขอไปนะสิจูด คือชื่อขอพี่น้องเลย ลุกแล้วลุกแล้ว <laughs>
คลิปนี้น้องทองจะขอลาพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยจ้าฝากช่อง
ไทยนะนะ
เอ้ยนัดทีเคเอสด้วยนะจ้าบ๊ายบาย
น้องนัท
บ๊ายบายแล้วเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง
เอา นั่นแหละ
ไฟลุกวาบๆอยู่พี่น้องมองไหม ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย